ครับ
สวัสดีครับ ชื่อดาวสะเดิดดาวภูกระดึงครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
อันนี้มาแทนเหรอ
ครับ
รู้ตัวกี่วัน
เพิ่งรู้ตัวครับ
เมื่อวาน
ครับ
เราก็ซ้อมอยู่แล้วเนาะแล้วมีรายการอยู่ไหม
ครับ มีวันที่12ครับ
อ๋อมีวันที่12เขาเลยดึงเรามาวันนี้เลย
ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พยัคฆ์ภูหลวงครับ
อยู่ที่จังหวัด
เลยครับ
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเรามั่ง
มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
พวกไหนใครช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
14 ปีแล้วครับ
สูงเท่าไหร่
สูง162ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
48 49ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกันน่ารัก
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยเนาะศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ไม่ได้ดูเลยครับ
ยังไม่ได้ดูเลยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขาวันนี้วางเกมวางแผนยังไงดี
เออตั้งรับครับ
ก็ตามสไตล์เราก่อน
ครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นเข้าไปดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนไว้ครับ
ต่อยที่
ภูธรอะใช่ไหมแถวไหนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
เอาชนะมาด้วยอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
เออปล่อยต่อยครับ
วันนี้เลยมารังสิตช่างต่อยเนาะเคยมาต่อยที่นี่ยัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยตื่นเต้นอยู่ปะ
ตื่นเต้นครับ
ไอ้ตอนเย็นต้องตื่นเต้นนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ของเรา
105ครับ
105ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาดครับ
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดในเมืองกรุงเอาชนะกลับบ้านนะ
ครับผม
คุมได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็ไปครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ละ
30 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
เลยครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับฝากเป็นกำลังใจครับ
วันนี้เต็มที่นะถึงจะมาแทนรู้ตัวเมื่อวานแต่มีรายการอยู่ที่ 12 นี่ต่อยที่ไหน
ครับ ครับ ต่อยที่ภูกระดึงครับ
อ๋ออันนั้นช่างต่อยก็ต่อย
ปล่อยครับ
อ๋อก็จะมีรายการแน่นอนอ่ะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ
ขอบคุณครับ